สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driving Drift แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ใหม่ล่าสุด ที่คุณไม่ควรพลาดวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่จาก Nissan ที่ผสานเทคโนโลยีอนาคตและความทรงพลังแบบดั้งเดิมไว้ในคันเดียว นี่คือ 2026 Nissan Frontier PHEV รถกระบะปลั๊กอินไฮบริดที่ได้รับการออกแบบใหม่หมดจดทั้งภายนอกและภายใน รวมถึงระบบขับเคลื่อนที่ล้ำสมัยเพื่อรองรับทั้งการใช้งานในเมืองและการลุยงานหนักนอกเมือง เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก 2026 Nissan Frontier PHEV ยังคงเอกลักษณ์ความบึกบึนแบบรถกระบะพันธุ์แท้ แต่ได้รับการตกแต่งด้วยรายละเอียดที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวพร้อมไฟ daylight ที่เสริมลุคความทันสมัย เส้นสายตัวถังถูกปรับให้ดูแข็งแรงแต่ลื่นไหลมากขึ้น ล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และท้ายรถที่ติดตั้งไฟท้ายเลดพร้อมกันชนหลังที่ออกแบบเพื่อการใช้งานที่สะดวกขึ้น ภายในห้องโดยสาร Nissan Frontier PHEV ปี 2026 มีความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน โดยเน้นความกว้างขวางความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัยวัสดุตกแต่งถูกยกระดับให้ดูหรูหรามากขึ้น มีการใช้วัสดุซอฟต์ทัชพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันใหม่หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 9-12 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลที่สามารถปรับแต่งได้ตามใจผู้ขับขี่ เบาะนั่งไฟฟ้าพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศในบางรุ่น พื้นที่โดยสารด้านหลังกว้างขวางรองรับการเดินทางระยะไกลได้อย่างสบาย สิ่งที่ทำให้ Frontier PHEV รุ่นนี้แตกต่างจากคู่แข่งคือระบบขับเคลื่อน Plug-in Hybrid ที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัด ตัวเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่สามารถชาร์จจากไฟบ้านได้ ระบบนี้ให้กำลังรวมประมาณ 300 แรงม้า แรงบิดสูงถึง 500 นิวตันเมตร ทำให้การเร่งแซงและลากจูงเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้ยังสามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนได้ระยะทางประมาณ 70 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานในเมืองประจำวัน ระบบช่วงล่างของรถถูกปรับจูนเพื่อให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคงทั้งในถนนเรียบและทางขรุขระ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะมีโหมดเลือกการขับขี่ที่หลากหลาย เช่นโหมด EV โหมดไฮบริด โหมดออฟโรด และโหมดทาวทำให้ผู้ขับสามารถปรับเปลี่ยนตามลักษณะการใช้งานได้อย่างเหมาะสม นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบเบรกพลังงานไฟฟ้าที่ให้ความรู้สึกมั่นใจในการขับขี่ ด้านความปลอดภัย Frontier PHEV มาพร้อมเทคโนโลยี Nissan Safety Shield 360 ที่รวมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางจราจรและกล้องมองรอบคัน 360 องศาช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ โดยรวมแล้ว Nissan Frontier PHEV ปี 2026 เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมืองและสายลุยอย่างแท้จริง ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นห้องโดยสารที่ครบครันด้วยเทคโนโลยีล่าสุด ระบบขับเคลื่อนปลั๊กอินไฮบริดที่ให้ทั้งพละกำลังและความประหยัด รวมถึงมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูง จึงไม่แปลกใจที่รถรุ่นนี้จะเป็นตัวเลือกยอดนิยมของผู้ที่มองหารถกระบะยุคใหม่ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Driving Drift ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่สุดล้ำในอนาคต ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ